สวัสดีครับผมจองลงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม เตรียมงานจรวดกลับกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เทเสร็จเรียบร้อย ครับ นี่แล้วก็ เกลี่ยดินนะครับลงไปปิดอุดเรียบร้อยนะครับผมเนาะ ครบหมดทุกตัว แล้วก็เกลี่ยดินเรียบร้อย เสร็จสับพรุ่งนี้ก็ลุยกันใหม่ วันนี้จบงานไปหนึ่งหนึ่งวัน ก็มีฝนตกให้นะครับผมเนาะ มาแป๊บนึง ก็พอได้น้ำนิดๆ นี่แบบก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับเร็วๆนี้นะครับมินิ ขึ้นแน่นอน ช่างบิวก็เลิกงานแล้ว จบไปอีกหนึ่งวันงานบิว พรุ่งนี้ก็ลุยกันใหม่ครับผม ส่วนน้องนายชาแนลก็ได้ไปแล้วหนึ่งคลิปกำลังโหลดอยู่ <laughs> จะกลับแล้ว นู่น กับเมียช้างโอ้ย นี่จบไปหนึ่งวันนะครับผมเนาะ เสร็จนะครับสเตย์อยู่ที่กำแพง อืม เสร็จสับเรียบร้อย ไม่แค่แล้วนะครับ ตัดไปแล้วนะครับ ลงเลยครับผม ไม่เป็นไรครับเขามีลูกอาอยู่ไล่ตอนกับตายาดเอ็นแล้วครับสืบต่ออยู่ อืม นี่ครับ เอฟ ซี ขี้มันอยู่ทุกวัน ขี้มันอยู่เกือบทุกวันครับตะกี้ก็ขี้มันนะครับก่อนหัวจะออก เออ รถกันดำนะครับของพ่อเอกเนาะ จบภารกิจไปหนึ่งวัน นู่นเด็กๆพอแล้ว รอบดึกก็ออก ดึกๆกับลุงเดียจะปล่อย เราจะปล่อยปะอ่าตอนนี้นะครับคือ เจ้าของนาเขามาต้นหญ้าต้นไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะง่ายใส่เอา นะ นี่เดอ เอฟ ซี ครับ คือวันนั้นเมื่อวานนะครับที่เมื่อวานหรือเมื่อวันซืน เมื่อวันซืนนะ ที่ลุงเดียพูดไปในแต่คลิปคลิปนึงนะครับคือมันมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะครับไม่ดีเลยแหละครับผม แล้วก็ด่าว่าลุงเดียนะครับผมนะคืออย่าทำนะครับแบบนั้นครั้งเดียวพอนะครับ ไม่เปิดหน้านะครับ อย่าทำอีกนะครับแบบนั้นนะคุณจ่ายคำแบบนั้นนะครับ ถ้าลุงเดียเอาเรื่องได้นะครับพรบคอมไรนะครับผมนะ อย่าคิดว่าคุณไม่เปิดเผยตัวตนแล้วตามหาไม่เจอนะครับ ไม่เอานะครับ เกี่ยวกับน้องๆนี่แหละครับว่าลุงเดียเลี้ยงไม่ดีนิสัยไม่ดีกับน้องๆแบบนั้นแบบนี้บอสให้ลุงเดียให้ลุงเดียกาเคยพูดมาตั้งแต่สมัยที่ว่า อ่าลุงเดียทำคลิปใหม่ๆนะครับการเลี้ยงน้องนะครับ คือเขาดื้อลุงเดียให้ลุงเดียตี นะครับ ลุงเดียก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ว่านจ้ากับไม่ได้สร้างภาพว่าเออ ดีๆน่ารักจังเลยดุกดิกน่ารักจังเลยแบบนั้นแบบนี้ให้เห็นไม่จ่ายครับผม คือเขาดื้อก็คือตีครับเขาดื้อก็คือดุ แต่ว่าเผื่อให้เขากลัว นะครับ ถึงคอมเมนต์มาว่าลุงเดียไล่คำกับผมไม่ไม่ไม่เอานะครับแบบนั้น คอมเมนต์มาได้เลยแล้วครับผม ก็อย่าทำนะครับ อย่าคอมเมนต์มาอีกนะครับผมนะ อืม จะฟ้องบ่าวโทน จะฟ้องแม่น้อย ตึงคุณเป็นใครคุณรู้ไหมบ่าวโทนเป็นเป็นใคร อ่าแม่น้อยเป็นเป็นใคร อ่า นะครับ ลุงเดียมีสักเป็นลุงนะครับผมบ่าวโทนล้านนะครับผมนะย่านะครับผมนะ ก้อยเลี้ยงนะครับผมนะ เขาดื้อเราต้องกำราบกับผมมานะครับผม เหมือนเราเลี้ยงลูกนะครับแต่เขาดื้อเราก็ต้องสั่งสอนต้องตีแต่เขาดื้อมากๆนะครับ อ่า สั่งสอนแล้วแต่เขายังไม่ฟังก็คือต้อง ถ้าเราไม่กำราบเขานะครับผมนะก็คือเขาจะไม่กลัวเรา นี่ขนาดกำราบนะครับ <laughs> เอฟ ซี ดู บุญรอดขนาดไหนครับผม เนี่ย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 ตอนลูกหลานมันเนี่ยแล้วเนี่ยดีข้างดีแต่ลองลุงเดียปล่อยโซ่ปลดล็อกดูแต่ วิ่งไม่ความมา วิ่งแบบปล่อยหน้าลุงเดียนี่วิ่งนี่เลยครับผม คือไม่ก้าวไกลนี่มันคือเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องทุกหลาม จะลาเด็ดอันนี้คือเจืองครับผมนี่นี่ทำน่ารักอะไรแบบนี้ อย่าให้ลุด กว่าจะจับได้ สุดยอดขนาดนี้แล้วลุงเดียอาบน้ำให้ทุกตัวนะครับตอนเช้านะ ทั้งซ่องเลย เดี๋ยวดูกับสภาพปลอยไปแล้ว วันหนึ่งอาบน้ำซ่องปล่อยที่อาบน้ำที่กับวันกี่วันกี่ดูเองกับ เอฟ ซี ซึ่งคนที่ว่าได้ลุงเดียนคือ นะ ย่านะครับคุณไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรจริงย่านะครับ คุณไม่ชอบผมนะครับผมก็ไม่ชอบคุณเหมือนกันนี่คุณมาด่าผมครับ <laughs> ผมไม่เคยด่าคุณ ดูมันก่อนนะนี่มันเจือ <laughs> จะมาดีดิมันดื้อไหม น้องมันรอดดื้อไหม ดื้อใช่ไหม อะดื้อใช่ไหม อะน้องมันรอดมันดื้อไหมตีมันนะ ตีมันนะ ให้ตีไหม อะเนี่ยเอาไหมตีมันไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ตีไหม ให้ตีนะตีนะ ให้ตีนะ ให้ตีไหม เนี่ยตีเนี่ย มันร่วงนองครับผมดีดีอ้วนนองอยู่ตีไหมเนี่ยเนี่ยตีเนี่ย เนี่ยเอาไหมตีเนี่ย เอาไหม ฮะให้ตีไหม ไม่ดีดีแม่ตีอ่ะฮะ ดีดีแม่ตีอ่ะ อืม อืมดีดีแม่ตีอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะกินข้าวเสร็จแล้วก็เงียบคนดึกๆแล้วจะปล่อยคือดึกๆตีลงเรียบร้อยคือปล่อยเข้าไปได้เฝ้าบานเฝ้าไรด้วยนะครับผมเนาะ ฝึกก็ ให้เขาเดินเล่นสำรวจในบงในบ้านนะก็เดินด้านลงด้านล่างเป็นหูเป็นตาแทนเราตอนที่เราหลับนะครับผมนะกลางคืน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ จะรูปงานนะครับจบไปแล้วหนึ่งงานนะครับผมเนาะ ก็วันนี้ก็ลุยกันต่อนะครับผมทางงานบิวทางงานกำแพงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม